สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Travellers Rest นะครับผมโอ้โหนะฮะ Travellers Rest นะครับผม ใช่ปะอ่านถูกปะ <laughs> ช่างแม่ง <laughs> นะ นักเดินทางพักผ่อนนะครับผมใช่แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงมันลดใน Steam แล้วก็มีซับไทยด้วยก็เลยจัดเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าซับไทยมันอยู่ไหนวะ มันมีซับไทยในตัวเลยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนี่ไงเล่นไป เริ่มใหม่ครับ โอ้ shit โอเคเราเรียบร้อย <laughs> เราได้แล้วนะครับ สตาร์สีฟ้านี่ผมจะชอบสีเขียวๆนะก็คือเขียวๆแล้วนี้มันจะเป็นผู้ชายแล้วกันเพราะว่าอาจจะมีการจีบ แต่งงานกันอะไรด้วยนะครับอู้มาแล้ว come on let's go ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Travellers Rest นะครับผมขณะนี้เกมอยู่ในช่วง Early Access ซึ่งหมายความว่าเกมยังคงได้รับการพัฒนาตามความคิดเห็นของคุณ ขอบคุณนะครับผมโอเคเยี่ยม อะไรอะ กด space bar โหมันแบบภาษาไทยเลยอะโคตรเฟี้ยว shift ซ้ายเพื่อวิ่งนะครับกด B เพื่อเข้าออกโหมดการตกแต่ง โอเค นี่นะ เฮ้ยเอาว่ะในขณะที่อยู่ในโหมดการตกแต่งคุณสามารถวางไอเทมต่างๆได้เมื่อต้องการเลือกวัตถุ เลื่อน cursor ไปในวัตถุนั้นแล้วกด E อ๋อปุ่มเมาส์ซ้ายแล้วกด E เหรอซ้าย E โอเคลองเลือกโต๊ะดูนะครับ เนี่ย นี่ครับแล้วกด E นะครับผม นี่ กด E เพื่อไม่ก็กดคลิกได้โอเคฮะหยิบ อ๋อคลิกซ้ายเมาส์ก็ลงโอเค มันมีบางคำที่เป็นแบบไอ้นี่อยู่นะครับหมุน นี่ คือหยิบก็คือสามารถหยิบแบบไอ้นั่นได้เลยนะ โอ้เย่ อันนี้กด Q เพื่อเริ่มการไอเทมก็ยังโอเคกด Q นะครับ หมุนไอเทมได้กด Q คือมันจะอยู่ตรงเลข2เห็นไหม โอเคเราจะจำเอาไว้ครับอย่างนี้ถูกป่าวะ เลข2นี่วู้ฮู้ เอาเชิงเทียนมา โอ้มันอย่างนี้ได้เลยเหรอนี่วางบนโต๊ะเลยสัส <laughs> นี่ไงกด E กดแล้วโอเคครับผม กด E เพื่อเปิดคลังสินค้า ยังไงนะ พอจะหมดการตกแต่งไปยัง หนังสืออยู่บน บาร์นะครับผมตรงนี้ใช่ไหม นี่เหรอ ไหนอะ อ๋อมันโอ้บาร์เป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ ก็ยายะนี่ครับเราก็ตกแต่งไปนี่ กด D เพื่อเปิดคลังสินค้าของคุณเปิด E เพื่อเปิดคลังสินค้าของอุ้ยโหตกแต่งได้อย่างนี้เลยเหรอวะโคตรเจ๋งเลยวะ นี่ครับกด B K แล้วกด E วิ่งครับวิ่งได้ด้วยนะฮะนี่กด E นะครับจะเก็บ อาหารที่นี่เพื่อที่จะเริ่มเข้าหมด ไปในอะไรเบราว์เซอร์ของคุณในขณะที่บาร์ของคุณไม่มีสต็อกคุณจะเสริมข้าวต้ม เสิร์ฟ ข้าวต้มจะให้รางวัลเป็นเงินนะครับผมและชื่อเสียงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เอาไปดับอาหารไปกด0เพื่อเปิดโหมด เพื่อเปิดโรงเตี๊ยมนะครับผมโอเคกดเลข0นะครับผม ไปอยู่ไกลจังไง ไหนเลข0มันกดได้เลย หรือว่าเราต้อง เปลี่ยนภาษา กด O เหรอเอ้ากด O <laughs> เว้ย กด H แล้วไปที่ลูกกลิ้งเมาส์นะครับผมลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นเพื่อดูโอเคกด H นะครับผม โอเค นี่ ลูกค้ารายแรกนะครับผมเสิร์ฟ6ลูกค้าแล้วเราก็จะได้ของรางวัลนี่นะครับผมต้องหาลูกค้ามาก่อนเฮ้ยมาสิว่าลูกค้า เร็วๆนี่เรามีของมากมายเลย มาเรารอลูกค้ามานะครับก็ได้ทุกลูกกลิ้งเมาส์และลูกกลิ้งเมาส์ขึ้น เพื่อดูกด H ลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นเพื่อดู ดูอะไรอ่ะ เป็นมีอะไรเลย นั่นดี อันนี้คือมีผลประกอบการเลเวล3นะครับอันนี้เราต้องปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคเสิร์ฟนี่อะไรอ่ะ ข้าวต้ม วัชพืชอุ้ยแปลดีเหมือนกันนะแปลค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ต้องการน้ำนะครับผม อันนี้ กดอันนี้ได้ขาย1ได้1เหรียญเงินแล้วก็10เหรียญทองแดง ประดิษฐ์ขึ้นโดย เตาอบต้องมีเตาอบก่อนด้วยเหรอ แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย กด E เปิดได้อ้อยอย่าข้อ มีห้องทรมานด้วยไม่ใช่ครับปลดล็อกห้องใต้ดินเพื่อลงเต็มมีค่าชื่อเสียง10นะครับผม ต้องมีค่าชื่อเสียง10ก่อนนะครับผม นี่ ลูกค้าได้ทำการ สั่งซื้อรายการไอเทมเข้าไปใกล้ๆลูกค้ากด E เพื่อเสิร์ฟรายการไอเทมให้แก่พวกเขาและให้เขาแดกจงจำไว้ว่าต้องเปิดปิดโหมดการตกแต่งก่อนโอเคก็คือโหมดไอ้นั่นครับนี่คือห้องนอนของคุณ นอนหลับบนเตียงของคุณเพื่อ save เกมหากคุณนอน อะไรนอนดึกเกินไปคุณจะสลบThe Sims เฮ้ย Harvest Moon นี่ทุกคนต้องการข้าวต้มแสนอร่อยนะครับผม เราเข้าไปดู เอาต้มไปข้าวต้มไป อร่อยเด้อมาเด้อมาเด้อนะครับเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องทำอาหารเองปะหรือว่ายังไง กูได้เงินเดียวกันนะ เราต้องเสิร์ฟ6ลูกค้านะครับเอาไอ้นี่มันเอาไปจองที่ก่อนเว้ย วู้ฮู้คุณชนะแล้วไอ้หนุ่ม มันเขียนไว้นะครับ ไปลงเตรียมเพื่ออ่ะ <laughs> ใช่เหรอได้เหรอเอาเลยเหรออ่ะปิดนี่กูปิดแม่งเลย ไป ในที่สุดข้าก็สามารถเข้า ให้ ยังไงนะ กด E นะครับผม เราเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วครับเราปิดลงธีมเรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้ก็รอลูกค้ารับประทาน นี่ควรจะเป็นเครื่องดื่มของเหล่านางฟ้าหรือ บ๊ายบายบ๊ายบาย ปิดแล้วจัดโต๊ะให้ จัดโต๊ะโดยใช้รายการ item ให้ใหม่ของคุณเข้าสู่โหมดการตกแต่งกด B โอเคเลือกอะไรก็ โอเคครับผม มากด B นะครับ เพื่อเป็นการตกแต่งนะครับแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งเมาส์ในการเก็บ กด F กด F คือการเอาของออกมานะครับผม นี่แล้วก็วาง เฮ้ย หมุนก่อนหมุนก่อน อ๋อมันต้องวางอย่างนี้เลยเหรอ นี่ครับมันจะวางให้เลยอัตโนมัตินะครับผมเป็นบทลงเตรียมให้บริการลูกค้าใหม่ของคุณโอเคบริการลูกค้าใหม่นะครับผม กด B แล้วกด O Come on นี่ก็คือต้องรอไปเรื่อยใช่ไหมกด F นี่เสิร์ฟลูกค้า8คนนะครับผมเสิร์ฟข้าวต้ม8ชาม อิดิชัยมาเซ โดโซ เปิด คืออะไรอ่ะอ๋อบาร์ หลังๆน่าจะมีให้ทำเครื่องดื่ม ข้าได้ยินมาว่าเจ้าของที่นี่เป็นอะไรนะ มานี่มากินเลยครับพี่น้องมา come on come on ไม่ได้ทำหรอกครับกด E อย่างเดียวแค่นี้ก็อร่อยแล้ว งำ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  ทำไมเสียงมันเหมือนเกม Pirate of the Caribbean แล้ววะเพลงอะ <laughs> เพลงตอนนี้นะไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เรียบร้อยครับโต๊ะมันสกปรกแล้วกด E โอดีค้างที่โต๊ะนะครับเพื่อทำความสะอาดโอเคไปโอ้โหกินไอ้ นี่โอ้ยแค่ไปกัน ขัดถูทวีถูถูโต๊ะถูโต๊ะ เย้เรียบร้อยนะครับผมได้เครื่องดื่มได้น่าจะเป็นเบียร์หรือเปล่า GR กับ ของนะครับผม ตอนนี้คุณสามารถเสิร์ฟข้าวต้มวัชพืชและ เหล้า ผสมผลไม้ได้แล้วกด E ใกล้หนังสือแล้วเพิ่มโอเคเพิ่มเข้าไปที่บาร์เคาน์เตอร์นะครับ นี่ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคอันนี้เหล้าผสมผลไม้นะเติมไปด้วยน้ำเหล้า ถังที่เต็มไปด้วยน้ำเหล้านะครับผมกดคีกด Q ตรงเบียร์นะครับผมโอเค อ๋ออย่างนี้นี่เอง ก็คือผสมผลไม้อย่างนี้เหรอ บาร์ กด Q ใกล้ก๊อกเบียร์แล้วเพิ่มถังเข้าไปสมน้ำโอเคฮะ โอ้กินจุนะเราอ่ะนี่ กินต่อเลยครับเป็นข้าวต้มวัชพืชกินแล้วแข็งแรงกันกำยำตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ไม่เบา เรามีเชิงเทียนตรงนี้ด้วยนะ แล้วเอาออกไงวะอ๋อเราไม่อยู่ในโหมดตกแต่งนะครับผม เปิดเลยละกันนี่เราเปิดแล้วนะครับแต่ว่า เหมือนต้องรอให้ลูกค้ามาสั่งก่อนหรือเปล่า เปิด กด E อ๋ออย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราลูกค้ามาก่อน เอ้ยกินได้ไปได้ผมว่ะไอ้หนุ่ม ไอเทมสกปรกและ สึกหรอแวะ นี่ฮะเราก็ได้เบียร์มาแล้วนี่เบียร์ผสมผลไม้ลูกค้าได้ทำการสั่งเบียร์ไปยัง ก๊อกเบียร์แล้วกด E ค้างไว้เพื่อ ก๊อกเบียร์จากนั้นเข้าไปในใกล้ๆลูกค้าแล้วกด E โอเค นี่เราได้แล้วนะครับนี่ ก็คือเราต้องแบบลินให้ลูกค้าเลยโอเคลูกค้าคนหนึ่ง ของคุณทำสกปรกที่พื้น กด V เพื่อไฮไลท์สิ่งสกปรกโอเคกด V นะครับ โอเค วิสัยทัศน์โรงเตี๊ยมจะเน้นวัตถุที่สำคัญเช่นโต๊ะสกปรกสิ่งสกปรกบนพื้นและลูกค้ารายสำคัญอ๋อโอเค ทำความสะอาดพื้นโดยการกด F ค้างนะครับผม ไม่ถูพื้น เฮ้ยทำไมเฮ้ยช่างสกปรกเหลือเกินฮะกินให้มันดีๆหน่อยไม่ได้ไงวะ ต้องการอะไรครับเดี๋ยวก่อนนะขอสั่งก่อนเอาไปกินโอเคเฮ้ยกินเยอะงั้นแล้วเราอ่ะฮะ นี่ครับ โอ้ลาสะอาดไม่สะอาดเอาซะเลย เหมือนต้องไปเอาที่ไม้ถูพื้นกันเหรอ แล้วจะถูพื้นยังไงกด F เหรอ ต้องการเบียร์นะครับผมแล้วก็ลินเบียร์ให้ ไปกิน น้ำผลไม้นะครับ กดที่ไม้ถูพื้นแล้วกด L นี่ไม้ถูพื้นอยู่ ด้านล่างนะครับผม ถือไปถูไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุงแป๊บนึงโอ้โหลุงโดนอะไรมาเนี่ยยับเลย <laughs> ลุงนี่ยับใช้ได้เลยเนี่ย ข้าจะต้องถอดรองเท้าอ้าวไม่ยอมถอดแล้วถอดไปดิ ชิดิ นะครับกด มีอะไรไหมตอนนี้ไม่มีแล้วนะกด V เบียร์นะครับผม ถังเบียร์ผสมผลไม้นี่กินเลยครับ เราต้องใช้ผลไม้ เสิร์ฟน้ำอีก3อีก2นะครับผมภารกิจนี้สำเร็จ หรออันนี้เรายังเลเวล0อยู่เลยนะเนี่ยโคตรกากเป็นไปได้ไหมที่จะทำความสะอาดโต๊ะนี้อ้าวชิบหายแล้วโต๊ะแม่ง สกปรกแล้วเป็นไปไม่ได้เพื่อน ทำเองเลย ฮะจะ <laughs> ทำเองดิช่วยกันหน่อยสิช่วยกันหน่อย จะโอ้โห เละเทะไปหมดเลยนะครับไล่ออกจากร้านได้ไหมข้าว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกโจรช่างเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายจริงๆเอาซวยไปสิเราอ่ะฮะ สั่งอะไรดีครับโอเคมา ก็กินเข้าไปให้ปอดมันแข็งไปเลยเฮ้ยแค่โอ้โห ทำภารกิจได้ขวานเงินแล้วนะครับผมนี่คุณได้รับขวานทองแดงเอาขวานทองแดงเนาะไปลงเตรียมแล้วออกไป ตัดต้นไม้เพื่อดำเนินการกิจการแล้วโอเคครับผมไป จะอ่านแบบสรุปไปเลยแล้วกันเนาะ ปิดลงเตียงกด O กดใช่กด O ข้ายินมาว่าเจ้าของที่นี่เป็นพวกบ้าลัทธิเฮ้ยบ้านะ ลัทธิที่ฉัน ลัทธิคนดีอ่ะฉันอยู่ลัทธิคนดีอ่ะ เราปิดโรงเตรียมนะครับมันไม่มีการบอกเลยว่ากำลังปิดหรือไม่ปิดอ่ะ มันควรจะมีนะว่าไหม เพราะเราไม่เห็นเลยนี่เหรอต้นไม้เหรอ บ้านฉันต้นไม้ฉันฉันจะทำอะไรก็ได้หนุ่มนี่ไอ้ นี่ ซาดิเวเล่ โอ้ nice ตัดต้นไม้5ต้นนะครับผมนี่ Minecraft <laughs> Minecraft confirm เนี่ยป๊อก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  Stardew <laughs> ชิวๆเนี่ยแบบ สบายๆอ่ะ เกมนี้เป็นเกมแบบพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมเรา จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าลงเตเราจะแบบ เบิ่มเฮิมอ่ะยิ่งใหญ่สมความร่ำลือน่ะ เหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ ไป ตกลงปิดโรงเต็มเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราปิดหรือยังวะ อยากรู้อ่ะ โอ้ว้าวตัดต้นไม้5ต้นสำเร็จ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ไอเทมคุณสามารถทำเฮ้ยงานไม้ว่ะงานช่างว่ะแล้วก็ตัดหญ้าแล้วครับผมผมชอบเลยหิวพอดีเลยใช่ไหมชอบกินใช่ไหมล่ะไอหญ้าผสมไม่ได้น่ะ <laughs> กด H คุณได้รับพื้นที่ที่ ทำงานแรกของคุณ ลงเลื่อยสร้างมันนอกโรงเตรียมโดยใช้ อะไรอะ โหมดการตกแต่งโอเคกด F ได้เลยฮะ เราสร้างโรงเลื่อยได้แล้วนะครับตรงนี้ นี่ตัดหญ้าได้แล้วนี่ ชะ ชะชะ ถ้าผมมาทำใกล้ๆนี่มันจะดีป่าวะลองดูแล้วกันวางแม่งตรงนี้แหละ <laughs> หมดตกแต่งใช่ไหม เดี๋ยวอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้เลยก็คือทำให้ต้องตัดหญ้าให้เรียบร้อยเหรอหรือว่าตรงนี้ได้อะ ไกลไปอะ นี่ฮะเราต้องตัดหญ้าให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ ผมจะเอาลงเต็มตรงนี้แล้วกันต้องตัดหญ้าก่อนนะ มา โอเคมา เอ้ตัดหญ้าสิครับไอ้หนุ่ม กด B ออกไป อย่าลืมกด B ด้วยนะฮะกด B ตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้า โอ้แค่หญ้าก็วางไม่ได้เนี่ย ช่างกรากซะเหลือเกิน อยู่หน้าร้านเราอาจจะแบบโจ่งแจ้งกันไปหน่อยนะครับเราไปทำหลังร้านน่าจะดีกว่านะครับ นี่มา กดเลข5ไป กด B แล้วกด E กด F อ๋อนี่โอเคอ๋ออยู่ใกล้บริเวณบ้านก็ไม่ได้นะครับ ผมจะทำตรงนี้แล้วกันนี่ โอ้โห มันทางพร้อมเลยเนาะ พร้อม E นี่ คือมือการประดิษฐ์ แต่ละตัวจะมีรายการ สูตรการประดิษฐ์สูตรเหล่านี้จะแสดงส่วนผสมเชื้อเพลิงและเวลาที่จำเป็นต้องใช้ คิดที่สูตรผสมนะครับแล้วก็โจยได้เลยนะครับผมนี่ ต้องการเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะบอกเลยแต่ละสูตรต้องใช้เวลาในการสร้าง เมื่อตัวจับเวลาเต็ม ให้เข้าไปกด E นะครับเพื่อเอาออกมานะครับผมโอเค นี่เราก็ใส่ไปเยอะเลยนะเพราะว่า แต่ละอันต้องใช้ไม้ที่ แปรรูปนะครับผม ใช่ปะ ใช่แหละ แต่มันจะมีไม้ที่เป็นแบบไม้ใหญ่อ่ะอันนี้ปะ นี่กูก็จัดเลยแล้วกัน <laughs> มันต้องแปรรูปทุกอันเลยนะครับไม้พวกนี้ เวลาเป็นไงบ้าง อุ้ยช้า อุ้ยไม่ช้าว่ะใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปเปิดโรงเตรียมรอเลยแล้วกันนะครับผม น่าจะพอดี นี่ โอ้โห พ่อคุณ ลุนช่อง แล้วกดตัว B นะครับเราเจอไอเทมผมน่าจะใช้ได้นะอันนี้เป็นพรมนะครับผมพรมกากๆวางไว้ข้างหน้า นี่สวยงามวู้ฮู้ กดนี่ด้วยนะครับอันนี้ก็เชิงอ้าวชิบหายละเจริญละ เชิงเทียนไม่เกี่ยวดิ เฮ้ยเปลี่ยนรูปได้ด้วยเหรอ นี่วางเลย แล้วก็กด E กด F นะครับผมอย่าลืม แล้วก็เชิงเทียน กด E แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปได้ด้วยนะครับนี่ปรับปุ๊บ เอาอีก Y กด E F กด F แล้วก็กดตัว T โอเค นี่ perfect นะครับผม แล้วเราก็เปิดโรงเตี๊ยมได้เลย กริ๊งอ๋อเปิดอยู่ตรงนี้นี่มันจะขึ้นตรงนี้เลยครับ อะไรเข้ามาเลยเข้ามาเลยของดีมาแล้วของดีมาเสิร์ฟเว้ยไอ้หนุ่มเข้ามาเลยโซ่ เชิญเข้ามาเลยครับเชิญครับเชิญครับเลยอ่ะคุณได้รับพื้นที่ทำงานแรกแล้วกดเอาอันนี้เรา เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับผม กดต้องการเบียร์ใช่ไหมครับผมมา น้ำผลไม้ผสมเบียร์กินแล้วเมาแน่นอน ชาวบ้านที่นี่แบบ ค่อนข้างเละเลยนะ <laughs> นี่แล้วมันเหลือ10ถ้วยเลยนะครับผม โอ้ยคนแม่งเยอะว่ะทำไมตอนเย็นคนเยอะจังอะ ต้องการเบียร์หนึ่งแล้วก็โอเคนี้ไป มาแล้วกดเบียร์มาแล้ว เอาเยอะๆเลยแล้วกัน กินเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับแบบข้าได้ยินมาว่าเจ้านี่ก็ลัทธิบ้าเปล่าไม่มีเว้ย ฉันไม่สนใจลัทธิอะไรทั้งนั้นน่ะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีของให้นั่นยัง นี่ วู้ฮู้ เฮ้ยได้ที่ตีเหล็กว่ะไอ้หนุ่ม มาว่ะเดี๋ยวก่อนนะครับผมไปปิดโรงเตรียมก่อน อ๋อนั่นเมื่อกี้อะไรเลเวลเหรอ <laughs> แปลกมาก มา เดี๋ยวเราปิดร้านแล้วนะครับกินเสร็จแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับผมไปออกไป ไปไหนก็ไป นะนี่แล้วก็ขุด เจาะเจาะเจาะแจะเจาะแจะ ลำดับสุดท้าย เฮ้ยอะไรอ่ะ ขุดไม่ได้เหรอ โอ้ยกูมาถึงขั้นชื่อเสียงใหม่แล้วแต่ละเหตุการณ์สำคัญ จะถูกปลดล็อกรวมไปถึงไอเทมโอเคชื่อเสียงคือ จะทำให้มีเหตุการณ์สำคัญด้วยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะลงผมจะลองลงดูว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงหรือว่าลิขสิทธิ์อ่ะ <laughs> โคตรน่ากลัวเลย แต่ทำลายแบบสุดๆไม่ได้เหรอขุดแร่อีกหนึ่งนะครับผม วิ่งโลดเลยฮะ เอ้ยไม่มีแร่เลยว่ะเอ้ยอยู่ไหนวะเอาจะละ อ้าวไม่ใช่ เอาทุกคนแร่หายเวละ อาชีหาเล่าแร่หายไปไหน มันหาบอเจอร์เลยอู้แร่ใหญ่ ขุดใหญ่ขุดใหญ่ขุดใหญ่ ได้หินมาเต็มเลยฮะ ทีละ 2-3 ก้อนนะครับนี่มันเต็มเลยเนี่ย ไปขุดขุดตุ่มวู้ฮู้ฮู้อุ้ยได้เหล็กด้วยขุดแร่เป็นโรงตีเหล็กนะครับผม คุณได้รับโรงหลอมและ แท่งตีเหล็กเมื่อคุณสร้างโรงหลอมพื้นที่ทำงานใหญ่นี้จะใหม่นี้ จะเป็นพื้นที่สำหรับการสร้างโลหะพื้นที่นี้สามารถทับซ้อนกับพื้นที่ทำงานอื่นได้อ๋อ วัตถุบางอย่างสามารถ โอเคทั้งติด ก็เดี๋ยวเราไปเอาพื้นที่นี้ใส่เลยนะครับเป็นโรงตีเหล็กนะครับกด B นี่ทับซ้อนกันได้แต่ว่า เราต้องถางหญ้าก่อนครับเดี๋ยวข้างหลังนี้แล้วกันเดี๋ยวเราถางหญ้าข้างหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสร้างโรงตีเหล็กก่อนแล้วก็พอแค่นี้นะครับผม อยากรู้จังเลยว่าเกมนี้จะมีอะไรมากมายหรือเปล่าแบบเพิ่มแบบคือลือเนี่ยเห็นใน trailer แล้วมันเยอะเหมือนกันนะเอ้ยมีไอ้นี่ด้วยเหรอ copper ด้วยเหรอ โคตรจะแหลมโลนเลยว่ะ เนี่ยครับ อัส มากดลงหลอมไป กดปุ๊บอีนะพอดีเลย วู้ฮู้ แล้วก็เอาเหล็ก ลงตีเหล็กนี่มาใส่แถวนี้นี่ครับผมโอเคแล้วก็ช่างไม้ อยู่นี่ นี่ครับ ตีแบบตรงนี้เลย สดๆเลยตรงนี้ แล้วก็มีอะไรไหมโอเคไม่มีแล้ว เรียบร้อยครับผมเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง อันนี้ต้องหลอมเหล็กก่อนนะถึงจะสามารถทำได้ก็แปลว่าเราต้องไปเอาไปที่เตาหลอมไฟ แล้วก็หลอมเหล็กขึ้นมา ไม่มีเชื้อเพลิงเวรละ ต้องการเชื้อเพลิง5ว่าเราต้องใช้เชื้อเพลิงด้วยนะครับเชื้อเพลิง5หน่วย อ๋อไม้นะครับผมเราเอาไม้ปกติได้นี่เชื้อเพลิง5หน่วยนะครับผม โอเคนับเป็นหน่วยเนาะอันนี้ได้กิ่งไม้ได้1ปั๊บได้1อันนะครับผม โอเค อันนี้ไม้แปรรูปนะครับผมแปลว่าไม้เนี่ยเราก็ต้องการด้วยเหมือนกันนะครับผม โอเคไม้ ตื้อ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  โอเคเหล็กอันนี้เป็นไงบ้าง เหมือนแร่พวกนี้จะ ไอ้นั่นหมดแล้วอุ้ยแต่เราต้องไปนอนหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม นี่เราได้เหล็กนะครับ ก็ตีแม่งเลยแต่เราต้องใช้ เชื้อเพลิงอีก แล้วเราจะตีเหล็กเพื่ออะไรวะเนี่ย เชิงเทียน เว้ยเพื่อ แล้วพื้นที่นี้เอากดตัวเฮดดูก่อนนะครับว่าต้องการอะไรบ้าง ประดิษฐ์10ตะปูเหล็กโดยใช้โอเคใช้ประดิษฐ์ตะปูนะครับผมให้เป็น10อันเลยนะครับผม ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ10อันก็คือ2อันพอดี15 15เราก็ต้องใส่ไฟเข้าไป30นะครับผม ใช่ป่ะ15 30โอ้เกินแล้วกู <laughs> กลับนี่ไงแล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับไก่ใครจะอยู่ก็อยู่นะฮะไก่ปู กูไปครับผมไปละโอ้โหเพื่อน ทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ยโหแย่ที่สุดเลย ไอ้ห่ำนี่ ฉันจะหักเลยพวกแกให้หมดเลยเฮ้ยลูกค้านี่หว่าเราไม่เกี่ยว วิ โอเค แต่เรายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะครับตรงนี้ก็ เปิดไฟ นี่ใช้กิ่งไม้พอ เปิด โอ้โห <laughs> โคตรแป๊บเดียวเลยเนี่ย ผมว่าเราต้องควรนอนแล้วนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่านอนดึกขนาดไหนมันถึงจะวิกฤตจริงๆนะครับผม เอาเป็นว่านี่มีของให้เก็บด้วยเก็บหญ้าไหมเอาไว้กินตอนกลางคืนเคี้ยวเอื้อง นอนแม่งไหม เย็บ เยี่ยมไปเลย นอน วู้ฮู้ save นะครับผมโอเคเราจะ save แต่ละวันนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรา save กันเลยดีกว่านะ มา save หนึ่งครั้ง กดเตียง ทำอะไรอ่ะจัดเตียงนอนอุ้ย มีจัดเตียงด้วยเหรอโคตรเฟี้ยวโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อกับโรงเตี๊ยมของเรานะครับอะไรก็จะเปิดโรงเตี๊ยมคุณจะต้อง อะไรอ่ะ ต้องตุนสิ่งของไว้สำหรับ วันนั้นๆคุณจะต้องใช้ท่อนซุงเพื่อเติมสำหรับการประดิษฐ์ และใช้ได้อ๋อก็คือแต่ละวันก็ต้องไปเติมแบบไปทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วก็ เราจะเปิดสมมุติเราจะเปิด9 โมงถึง5 โมงครับเราจะตั้งเวลาไว้ตรงนี้ผมจะตั้งเวลาไว้แล้วกันนะ9 โมงถึง5 โมง เอ้ยถึง2 ทุ่มเราจะเปิดเวลานี้นะครับผมแต่ส่วนที่เหลือนั้นก็คือต้องไปทำอย่างอื่นก่อน นะ ไปตัดไม้อะไรพวกนี้นะครับผมนี่เราต้องตั้งเป็นเวลาไว้มันถึงจะได้แบบมีประสิทธิภาพนะ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมเลยเคยบ๊ายบายโอ้โหเย้